ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ได้นำทีมแถลงข่าวการจัดงานประเพณีสารทไทยกล้วยไข่ของดีเมืองกำแพงเพชร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบห้า ตุลาคมนี้ค่ะ ที่พิพิธภัณฑ์สถานนะคะ จังหวัดกำแพงเพชรเฉลิมพระเกียรติ หรือว่าพิพิธภัณฑ์เรือนไทย อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ นายชาทิพย์รุจนเสรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร ได้เป็นประธานในการแถลงข่าวการจัดงานประเพณีสารทไทยกล้วยไข่ ของดีเมืองกำแพงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อร่วมกันสืบสานรักษาวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของจังหวัดกำแพงเพชร รวมไปถึงเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดค่ะ ตลอดจนนะคะการส่งเสริมสินค้าและผลิตภัณฑ์แปรรูปจากกล้วยไข่ ซึ่งถือว่าเป็นของขึ้นชื่อของจังหวัดกำแพงเพชร โดยมีเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะให้ความสนใจ แล้วก็หันมาปลูกกล้วยไข่เลี้ยงชีพมานานกว่า แปดสิบหก ปี โดยมีทางด้านของนายศักดิเดชแก้ววิเศษนะคะเกษตรจังหวัดกำแพงเพชร รวมไปถึงนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ร่วมขึ้นบนเวทีแล้วก็แถลงข่าวในครั้งนี้นะคะ เพื่อเป็นการร่วมกันประชาสัมพันธ์ แล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในจังหวัดนั่นเองค่ะ แล้วก็ให้ทุกภาคส่วนนะคะเข้ามามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของจังหวัดกำแพงเพชรต่อไปด้วยค่ะ มีหลากหลายท่านนะคะ ซึ่งเป็นหัวหน้าส่วนราชการนะคะ แล้วก็รวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนเข้าร่วมฟังการแถลงข่าวในครั้งนี้ค่ะ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ยังได้กล่าวเพิ่มเติมค่ะว่าการจัดงานประเพณีสารทไทยกล้วยไข่และของดีเมืองกำแพงในปีนี้ของจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ เป็นงานที่สำคัญ เพราะว่าจังหวัดของเราจัดงานนี้มาอย่างต่อเนื่องค่ะ เพื่อร่วมกันอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม และส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในจังหวัดนั่นเอง ถึงแม้ว่าปัจจุบันนะคะในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยจะมีพื้นที่ในการปลูกกล้วยน้อยลงนะคะคุณผู้ชมคะการการจัดงานในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์และก็ส่งเสริมนะคะให้พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่เนี่ยปลูกกล้วยไข่กันเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง ทางด้านท่านเกษตรจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ก็ได้กล่าวอีกค่ะว่ากล้วยไข่เป็นของดีของจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ซึ่งปัจจุบันเป็นสินค้า จี ไอ เรียบร้อยแล้วนะคะ สินค้า จี ไอ คืออะไร สินค้า จี ไอ นะคะ นั่นก็คือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะคะ ที่มีรูปร่างลักษณะและรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งในปีนี้ค่ะก็จะมีการจัดประกวดสินค้า จี ไอ กำแพงเพชร จากเดิมที่ประกวดกล้วยไข่ธรรมดา สำหรับในเรื่องของการปลูกกล้วยไข่ และจะดำเนินการในการส่งเสริมอนุรักษ์สายพันธุ์กล้วยไข่ของเมืองกำแพงเพชร โดยส่งเสริมให้ประชาชนภาครัฐเอกชน ปลูกกล้วยไข่ในพื้นที่ของตนเองนะคะ ซึ่งจะมีการสนับสนุนเรื่องหน่อกล้วยด้วยนะคะ หน่อยหน่อกล้วยของเราเนี่ยเป็นหน่อกล้วยพันธุ์พื้นเมืองคุณผู้ชมก็สามารถนำไปปลูกกันได้นะคะ
ค่ะ
ประชาสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่ง หากคุณผู้ชมไปในงานนะคะ จะได้พบกับ สินค้าดีมากมาย
อืม
มีตลาดย้อนยุคนะคะคุณผู้ชมค่ะ ก็จะมีอาหารพื้นถิ่นพื้นบ้านของจังหวัดกำแพงเพชรให้คุณผู้ชมได้ลิ้มลองกันนะคะ และอีกหนึ่งเมนูของที่นี่นั่นก็คือ หนึ่ง จังหวัด หนึ่ง เมนูเชิดชูอาหารถิ่น นั่นก็คือแกงมัสมั่นกล้วยไข่สามารถไปหารับประทานได้ที่งานนี้
ค่ะ
เราสองคนมีโอกาสรับประทานแล้วอร่อยมาก
อาถูกต้องค่ะ ต้องบอกว่าเป็นการนำสินค้าที่มีอยู่ในพื้นถิ่นน่ะมาเอามา
ใช่ค่ะ
adapt นะคะแล้วก็นึกถึงรสชาติของอาหารที่หายไปออกมาได้อย่างลงตัว
อืม
ย้ำกันอีกครั้งนะคะสำหรับการจัดงานประเพณีสารทไทยกล้วยไข่ของดีเมืองกำแพงปีนี้ ตั้งแต่ ห้า ถึง สิบห้า ตุลาคม จัดกันรวมแล้ว สิบเอ็ด วัน สิบเอ็ด คืนด้วยกันค่ะ